สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile เราจะมาคัดรวมรุ่นมือถือที่ลดราคาลงมา คัดมาเฉพาะเปิดตัวภายในปี 2022 คัดมา 3 รุ่นเน้นๆ ที่รองรับ 5G ได้ด้วยนะครับ โดยใช้งบประมาณในกระเป๋า 10,000 บาทถ้วนครับ ห้ามเกินเด็ดขาด เราจะเลือกรุ่นที่เป็นเครื่องตลาดนะครับ ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจครับ นอกเหนือจาก 3 รุ่นนี้ยังมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับ มีรุ่นแนะนำอีกท้ายคลิปนะครับ รุ่นแรกครับเป็น Samsung Galaxy A33 5G ครับ รุ่นนี้ครับเปิดตัวมาเมื่อเดือนพฤษภาคม 2022 ราคาเปิดตัวครับ 11,999 บาท ราคาล่าสุดครับ 9,990 บาท
Wow.
ราคาอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงอีกนิดหน่อยนะครับ มาดูรูปร่างหน้าตาครับ ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติก ด้านหน้าเป็นกระจก Gorilla Glass 5 สีสันดูอ่อนละมุนสบายตา รุ่นนี้ครับ Android เริ่มต้นให้มาอยู่ที่ Android 12 CPU ครับเป็นเจ้า Exynos 1200 รุ่นนี้ครับให้แรมมาอยู่ที่ 8 GB ในด้านรอมครับ ความจำเครื่องอยู่ที่ 128 GB สามารถใส่ Memory Card เพิ่มได้อีกครับ มาดูสเปคของจอครับ จอรุ่นนี้จะเป็นจอ Super AMOLED นะครับ รูปทรงจอครับก็ยังเป็นติ่งหยดน้ำอยู่นะครับ ความกว้างของจอครับ 6.4 นิ้ว อัตราการสัมผัสจอครับ Refresh Rate จออยู่ที่ 90 เฮิรตซ์ ต่อมาครับมาดูสเปคของกล้องหลัง กล้องหลังทั้งหมดมีอยู่ 4 ตัวนะครับ กล้องหลักให้มาอยู่ที่ 48 ล้านเลยนะครับ รุ่นนี้ต่อมาครับเป็นกล้อง ultra wide อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ครับเป็นเลนส์ macro อยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ depth นะครับอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล ในด้านกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลครับ ด้านสเปคของวิดีโอครับสามารถถ่ายได้ถึง 4K เลยนะครับรุ่นนี้ ส่วนของกล้องหน้าครับบันทึกวิดีโอได้ที่ Full HD 1080p นะครับ ต่อมาครับมาดูสเปคในด้านอื่นๆครับ รุ่นนี้สามารถสแกนลายนิ้วมือใต้จอได้นะครับ
Wow.
รองรับ 5G Wi-Fi 5G ครับ แบตเตอรี่ให้มา 5,000 ชุดชาร์จเร็ว 25 วัตต์ สิ่งที่เพิ่มเติมให้มาครับ คือระบบกันน้ำได้ชั่วคราว IP67
Wow.
และก็ครับรุ่นนี้ยังเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรได้นะครับ ท่านใดที่เป็นสาวกของ Samsung นะครับ ถ้าอยู่ในงบ 10,000 บาทจัดได้เลยครับ ชอบใครชอบมันนะครับ รุ่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ครับมาดูรุ่นต่อมาครับก็จะเป็นตัว Redmi Note 11 Pro 5G ครับ เปิดตัวมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2022 มาดูราคาล่าสุดครับอยู่ที่ 9,999 บาทครับ ขาดบาทเดียว 10,000 มาดูจอแสดงผลของรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เป็นจอ Super AMOLED นะครับ
Wow.
รุ่นนี้ครับมีรูกล้องอยู่ที่ใต้จอครับ ความกว้างของจอ 6.67 นิ้ว ก็ให้อัตราสัมผัสหน้าจอครับ refresh rate จออยู่ที่ 120 เฮิรตซ์เลยนะครับ
Wow.
รุ่นนี้ถือว่าอัดสเปคจอมาเต็มที่เลยครับ จอ AMOLED 120 เฮิรตซ์มาดูระบบปฏิบัติการรุ่นนี้นะครับ เป็น Android 11 ครับ Android เริ่มต้น ส่วน CPU ครับ เป็น Qualcomm Snapdragon 695 5G Octa Core ครับ แรมมาอยู่ที่8 GB ครับ ความจำเครื่องรอมอยู่ที่ 128 GB สามารถเพิ่ม Memory Card ได้อีกครับ มาดูสเปคด้านอื่นครับ แบตเตอรี่ให้มา 5,000 รองรับชาร์จเร็ว 67 วัตต์
Wow.
รองรับเครือข่าย 3G 4G 5G ได้ มีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้ครับ มีระบบกันน้ำกันฝุ่นชั่วคราวครับ IP53 มาดูสเปคกล้องหลักครับ กล้องหลักให้มาอยู่ที่ 108 ล้านเลยนะครับ
Wow.
ใส่เลนส์ ultra wide มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล เลนส์ macro อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้มา 16 ล้านพิกเซล ในด้านวิดีโอครับ ถ่าย Full HD 1080p ได้นะครับ กล้องหลัง เช่นเดียวกับกล้องหน้าครับ ถ่ายวิดีโอ HD 1080p ได้ ก็สรุปกล้องนะครับ ให้เลนส์หลักมาอยู่ที่ 108 ล้านเลยนะครับ รุ่นนี้ ครับต่อมามาดูรุ่น Oppo Reno 7 มี Z ด้วยนะครับ 5G รุ่นนี้ครับวางขายประมาณเดือนมีนาคม 2022 ราคาเปิดตัวแรกๆนะครับ 12,990 บาท ปลายปีแบบนี้ครับ ราคาลงอยู่ที่ 9,999 บาท แต่สเปครุ่นนี้ครับ ถือว่าสเปคแรงใช้ได้เลยนะครับ งบ 10,000 บาท จัดได้เลยครับ เรามาดูสเปคอื่นๆกันได้เลย Reno 7Z 5G ครับ ให้กล้องหลังความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล มีเลนส์ ultra wide 2 ล้านพิกเซล และก็เลนส์ macro อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล ระบบกันสั่น กล้องหน้าให้มาสูงสุดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ส่วนวิดีโอครับ ความละเอียดด้านหน้า Full HD 1080p ด้านหลังวิดีโอ Full HD 1080p 30 เฟรมต่อวินาที มาดูสเปคจอครับ จอตัวนี้ให้มาเป็นจอ Super AMOLED
Wow.
จอแสดงผลด้านหน้าครับ มีรูสำหรับกล้องหน้า จอกว้าง 6.4 นิ้วครับ Refresh rate จอครับอยู่ที่ 60 เฮิรตซ์ส่วนน้ำหนักเครื่องครับก็จะบางหนักอยู่ที่ 173 กรัม มาดูสเปคเครื่องของรุ่นนี้ครับ ให้ CPU มาเป็นตัว Qualcomm Snapdragon 695 5G รันมาด้วย Android 11 ครับ แรมให้มาอยู่ที่8 GB รอมความจำเครื่องครับให้มาอยู่ที่ 128 GB ต่อมาครับมาดูสเปคด้านอื่นๆที่น่าสนใจ แบตเตอรี่ครับให้มาอยู่ที่ 4,500 ครับ ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ นี้จะเน้นที่ชาร์จเร็วครับ สแกนลายนิ้วมือได้มีช่องหูฟัง 3.5 มาให้ USB แบบ Type C Bluetooth 5.2 ครับ
คลิปนี้จะเป็นการแนะนำเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านชอบรุ่นอื่นที่นอกเหนือจากนี้ ก็จัดตามใจชอบได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่อง 3 รุ่นนี้ยังมีขายในท้องตลาด และก็หาซื้อง่ายเป็นแบรนด์หลัก หรือว่าเครื่องตลาดนั่นแหละครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องTira Mobileด้วยนะครับ ขอบคุณครับ